ใช่ สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับผมวันนี้ครับผมก็มาทำรถให้ลูกค้านะครับ เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผมพนักงานโรงงานนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นพนักงานโรงงานข้าราชการนะครับผมก็สามารถมาทำอะไรที่ร้านเราได้นะครับผมทำรถได้นะครับผม <coughs> หรือจะเอาอะไรแบบนี้มาทำก็ได้นะครับผม <laughs> เสื้อข้อฝาแข้งแคมรับหมดเลยนะครับ ก็วันนี้ห้าเก้าชักห้านะครับผม ลูกค้ามีเสื้อฝามาให้ข้อเหวี่ยงมาให้
ขอเบอร์สิบสี่หน่อย
นะครับ ฮะแต่ว่านะครับหน้าสิบสอง
น่าถือ
ลูกค้ามีมาให้นะครับ แต่ว่ามาเอากาก็คือคาร์บูเรเตอร์กับคอลีดทางร้านเรา แล้วก็ชุดคลัตช์ปั๊มน้ำมันเครื่องปะเก็นซีลน้ำมันเครื่อง แล้วก็โซ่เราลิ้นนะครับ เอาเซ็ตทางร้านเราหมดเลยนะครับผมเพราะว่าลูกค้าซื้อต่อเพื่อนมามีไม่ครบนะครับทำไงก็ได้ ให้งบน้อยที่สุดแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับ ขับไปทำงานนะครับ ก็คันนี้ความเร็วอยู่ร้อยหกสิบบวกเลยนะครับผม เป็นสองวาล์วนะครับคาร์บูเรเตอร์ก็เป็นของทางร้านเรานะครับกับคอลีดมิโอแท้นะครับ ฝาหัวฉีดด้วยลูกค้าซื้อฝาหัวฉีดมานะครับ แปลงใส่คาบู เราก็จัดให้ทุกอย่างตามสั่งขอให้สั่งอย่างเดียวนะครับผมผมจะทำตามสั่งทุกอย่างครับ อันนี้ก็นะครับ <laughs> ใส่แล้วนะครับ ยังไม่ได้จูนยังไม่ได้ไล่นะครับ นมหนูน้ำมันร้อยห้าสองนมหนูอากาศสี่สองนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องครับผม ว่าติดง่ายไหมนะครับผม <coughs> ทีเดียวต้องติดนะครับรถฟิตเครื่องใหม่ๆนะครับ อ่า ติดแล้วดับไม่ไม่ว่ากัน แต่ทีเดียวต้องติดนะครับ รถฟิตเครื่องใหม่เนี่ยนะครับ อ่า อันนี้เสียงนี้จำไว้เลยครับว่าน้ำมันหนาครับ น้ำมันหนา ตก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 เหมือนรถตุกตุกอะครับ แล้วก็ดับเป็นบางจังหวะ แบบนี้คือน้ำมันหนาบวกกับยังไม่ได้จูนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเปิดตูดคาบูนะครับผม เปิดตูดคาบู น้ำมันหนามก็แบบเนี้ย เบาไม่อยู่ สโลไม่อยู่ เครื่องก็
เบามอด
เร่งได้ไม่เต็มที่ เบาดับเบาดับ เพราะว่าน้ำมันมันลงเป็นเม็ด ลงเข้าไปแฉะหัวเทียมมันจุดระเบิดไม่ไหวนะครับผม ต้องใช้ไฟบ้านบวกไฟโรงงานสองยี่บวกสามแปดถึงจะจุดระเบิดไหวนะครับ <laughs> ลูกห้าเก้าเนี่ยนะครับ น้ำมันเบนซินด้วยนะ นมหนูร้อยห้าสิบห้านะครับผม วันนี้ มันเป็นนมหนูเดิมติดคาบูครับ ที่ทางร้านใส่ไปให้นะครับ เผื่อใครเอาไปใส่ลูกเจ็ดสิบชักยาวอะไรประมาณนี้ใส่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่ลูกเล็กนะครับ จะต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันขันเข้า
ไม่ใช่นี่มัน
อ๋อ ให้มันคลายตัวก่อน <laughs> อ่ะ อันนี้ก็นะครับ จะเปลี่ยนนมหนูนะครับผม เปลี่ยนนมหนูตัวเดียวแค่นั้นแหละนะครับ เปลี่ยนนมหนูเมนนมหนูน้ำมันนะครับ นมหนูอากาศไม่ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวเราไปหยิบนมหนูกันนะครับผม ก็ทำสดๆเลยไม่มีติดไม่มีติดต่อตัดต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนมหนูกันนะครับ มาหยิบนมหนูเปลี่ยนให้ดูกันเลย ว่าเปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะครับ นมหนูที่ผมเลือกนะครับผม จะใช้ประมาณเบอร์ นี่ครับ ร้อยยี่สิบไม่ใช่นะครับ มันน้อยไปนะครับ เดี๋ยวลูกมันจะติดนะครับผม รถเพิ่งฟิตใหม่ๆนะครับ เอาไว้ใช้ให้รวมๆแล้วค่อยลดลงมาได้นะครับ นี่ครับจะใช้เบอร์นี้นะครับผม โอ้มองก็ไม่เห็นครับ เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้นะครับก็ถ้าดูที่หัวมันก็ประมาณ เปิดไฟส่องด้วยครับ ร้อยยี่สิบห้านะครับผม อ่ะ เราจะใช้ตัวนี้เลย อ่ะ เอาตัวนี้ไปใส่ ตัวเดียวแค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวดูสโลเปลี่ยนนะครับ เสียงเปลี่ยน <coughs> จากเบาดับนะครับ เดี๋ยวดู ถ้าอัตราเชื้อเพลิง อัตราการผสมน้ำมันเชื้อเพลิงบางขึ้น รถก็จะเร่งได้ดีขึ้นนะครับผม แต่ถ้าบางมากรถก็จะเร่งแบบแผลบๆนะครับ อันนี้ก็หลายคนเคยไล่รถก็คงจะรู้กันดีนะครับผม แต่ส่วนมากไล่กลางคืนแล้ววิ่งกลางวันลูกติดทุกคันแงบหมดนะครับ <laughs> หลับนะครับ รถวิ่งกลางวันก็ไล่กลางวันนะครับ รถวิ่งกลางคืนก็ไล่กลางคืน ถ้าเกิดจะเอาขี่เล่นสนุกสนุกได้นะครับ แต่ถ้าแซดยาวๆอ่ะ ไล่กลางวันไปวิ่งกลางคืนอ่ะ น้ำมันจะหนานะครับ ท่วมเลยนะครับ ไม่พัง แต่ถ้าไล่กลางคืนนะครับ น้ำมันบางๆ อากาศเย็นๆ วิ่งดี มาวิ่งกลางวันแช่ร้อนๆพังนะครับผม ก็เวลาไล่ก็ต้องดูด้วยว่าเราไล่กลางวันกลางคืนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของคาร์บูเรเตอร์นะครับผม ถ้าเป็นหัวฉีดนะครับ กล่องเดิมนะครับ ก็จะมีค่าอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าติดเสื้อสูบอีก <coughs> แต่อันนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ อัตราการจ่ายน้ำมันเวลาเครื่องร้อนมันไม่เฉลี่ยนะครับ มันเฉลี่ยตามมือนะครับ เราบิดน้อยก็จ่ายน้อย เราบิดมากก็จ่ายมาก แต่หัวฉีดกล่องนะครับ เดิม remap นะครับ มันเฉลี่ยให้นะครับ แต่ถ้าเป็นกล่องจูนสเต็ปกล่องซิ่งอะไรพวกนั้นอ่ะมันก็จะไม่เฉลี่ยนะครับผม ก็ต้องจูนกันให้ดีนะครับแต่นี้คาบูคอลีดแท้นะครับผมของร้านเรานะครับ ก็ใช้ง่ายครับ แกะกล่องปุ๊บใส่สายน้ำมันใส่สายคันเร่งเปลี่ยนนมหนูตัวเดียวนะครับผมเติมน้ำมันบิดกุญแจสตาร์ทติดบิดไปไหนไปกันนะครับไปได้เลยนะครับผม อ่ะ ทีนี้เราก็นะครับเปลี่ยนอัตรา การจ่ายน้ำมันแล้วก็คือ นมหนูเราเปลี่ยนนมหนูแล้ว นะครับเราเปลี่ยนนมหนูแล้วนะครับก็ทีนี้ก็เดี๋ยว มาดูกันว่าติดเครื่องเนี่ยเครื่องต้องเร่งขึ้นแหละน้ำมันมันบางขึ้นเพราะเมื่อกี้มันร้อยห้าห้าใช่ไหม น้ำมันมันจะ หนามากออกเป็นเม็ดเลยล่ะมันจะเข้าไปถมหัวเทียนได้นะครับผม นี่ครับ นี่ ร้อยห้าสองนะครับผมนี่ก็เกือบเกือบร้อยห้าห้าแหละ ครับ <laughs> ดูรูเลยครับ นี่ไปซื้อเตี๋ยวหน้าปากทางบิดสองรอบหมดเป็นลิตรเนี่ยใหญ่จัดครับผม ใช้กับ อี แปดห้า ดีนะครับอ่ะลองสตาร์ทเครื่องครับ อ่าทีเดียวติดเครื่องเร่งไหม <coughs> เร่งเลย ครับ เบาไม่ดับเพราะว่าอัตราการผสมเชื้อเพลิงดีนะครับ อากาศหลายคนถามผมว่าจูนกี่รอบนะครับ สำหรับผมนะครับ ถ้าเป็นรถแข่งก็จูนสิบกว่ารอบ นะครับถ้าเป็นรถขี่เล่นเนี่ยจะจูนสองสามรอบ หมายถึงว่าจูนนะนะถอดจูนถอดจูนหลายรอบแต่ถ้าเป็นรอบสกรูอากาศเนี่ยนะครับ ประมาณรอบรอบครึ่งนะครับผมอ่าแต่ว่าเราลื้อหลายรอบนะครับงงไหมครับเนี่ย นะครับก็ บางคนถามผมแหละว่าจูนกี่รอบพี่นะครับถ้ารอบสกรูอากาศก็รอบรอบครึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ถอดจูนทำเนี่ยก็หลายรอบอยู่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวดูลองเร่งดูกัน ดูหัวคันเร่งก่อน ห้าเก้าชักห้าสองวาล์วนะ หัวคันเร่งนะสปริงวาล์วไม่ลั่น อ่ารอบสวิง รอบสวิงไม่เร่งอ่าไม่ลั่นเดี๋ยวดูว่าลงไวไหม ครับทีนี้ก็ลองเร่งดูว่าติดมือเปล่า อ่าแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้มันเร่งติดมือ อ่าเร่งหมดเลยก็ไม่วอดแล้วก็ลงเร็ว ดูตอน slow slow ไม่ค้างไม่ค้างแล้วก็ไม่ดับนี่คืออัตราส่วนผสมน้ำมันที่สมบูรณ์นะครับเปลี่ยนนมหนูตัวเดียวนะคาบูร้านเรา นะครับผม ก็ไปลองใช้ได้นะครับผมก็ส่งช่างเดือนหนึ่งเป็นร้อยใบอ่ะนะครับช่างก็สั่งคนห้าใบสิบใบนะครับก็ขอบคุณสายช่างสาย เอฟ ซี ทั่วไปด้วยนะครับผม ที่ว่าสั่งคาบูเรเตอร์นะครับไปใช้กันนะครับคอลีมีโอแท้ด้วยนะครับ การจ่ายน้ำมันก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ทิศทางมันได้อะ อันนี้เบิ้ลตัดดูนะครับแล้วก็ปล่อย slow รถไม่ดับนะครับคาบูนี่สุดยอดเลย อันนี้ขนาดเสื้อข้อฝาของลูกค้าซื้อมานะ อ่ามาเอาของร้านนิดหน่อยเองนะครับ ก็ประกอบให้ครับสองสามวันก็เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยของเดิมลูกค้าใช่ไหม เนี่ยของเดิมลูกค้า
ของเดิม
เนี่ยของเดิมลูกค้าแล้วก็ฝานะครับ เนี่ย ขนาดซื้อมาให้เราประกอบนะ ยังจัดให้จวดขนาดนี้เลย นะครับถ้าทำอะไรที่เราประกอบให้หมดของเราหมดนะครับ จวดกว่านี้แน่นอนนะครับผม ลองเร่งดูนะครับ นะครับ ฮ่าอันนี้ก็เกิดอาการที่เขาเรียกว่ารอบกำลังลงแล้วเราซัดเข้าไปนะครับแบบว่าพับหมดเลยนะครับมันก็กระทุอ่ะสตาร์ทใหม่ อีกอย่างครับเร่งมือซ้ายด้วยครับไม่ถนัด ทีเดียวติดครับผม คาบูใหม่ๆดีๆนะครับอันนี้เพิ่งประกอบเสร็จเลยนะยังไม่ได้ขี่เลย นะครับถ้าเร่งเป็นจังหวะเงี้ยไม่ดับหรอกนะครับ นะครับ ช่วงรอบเครื่องประมาณ สองพัน สามพัน รอบอะนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะฟรีเครื่องทิ้งไว้ สักประมาณสิบนะฮะสิบห้าทีแล้วก็จะไปขับขับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทิ้งนะครับแล้วก็ใส่เฟรมรับรถได้นะครับแล้วก็จะจูนให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับจูนเรื่องของวาล์วระยะห่างวาล์วกี่ feeler นะครับแล้วก็ ระยะอากาศที่เข้าไปนะครับ อย่าลืมว่าระยะวาล์วนั้นมีผลต่อคาร์บูเรเตอร์ด้วยนะ บางคันวาล์วห่างนะครับก็กินน้ำมันน้อย บางคันวาล์วชิดก็กินน้ำมันเยอะนะครับ ก็มันเข้าตามใบวาล์วอะใบวาล์วเปิดมากมันก็เข้ามากใบวาล์วเปิดน้อยมันก็เข้าน้อยแต่นี้ต้องขึ้นอยู่กำลังเครื่องด้วยนะถ้าเครื่องมันดูดไหวอะครับ ตั้งวาล์วเข้าไปชิดๆเลยนะครับน้ำมันก็กินเยอะ นะครับแต่ถ้ากำลังน้อยๆก็ใช้นมหนูเบอร์เล็กนะครับก็ลองวัดกำลังอัดดูด้วยเวลาไล่นะครับ เดี๋ยวคาบูเรานะครับ ปรึกษาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับผม สั่งไปนะครับ สามารถปรึกษาได้ตลอดอยู่แล้วว่าจูนยังไงไล่ยังไงนมหนูอะไรนะครับ ก็เปลี่ยนให้ดูแล้วว่าเปลี่ยนนมหนูตัวเดียวนะครับนมหนูอากาศตัวเดียว ครับเดินก็สโลว์เพาะๆอย่างนี้เลยนะครับดูป้ายทะเบียน ครับ อ่า นี่น้ำมันเบนซินนะครับผม เบนซิน ขับใช้งานขับทำงานประหยัดประหยัดนะครับ สนใจก็สั่งได้ครับคาร์บูเรเตอร์อะไรหรือรถเอาอะไรมาทำก็ได้นะครับผมก็รับทำหมดนะครับผม รถนะครับจอดข้างล่างเต็มเลยครับผม อะไหล่ก็ทยอยทำให้นะครับ นี่ก็มาใหม่ครับ <coughs> อันนี้ข้อเหวี่ยงกำลังโมอยู่ครับ ล้วงใส่ห่วงแล้วครับ ครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวใส่ห่วงให้เชื่อมให้นะครับแล้วก็เอาไปถ่วงนะครับนี่ก็ ของช่างลูกค้าประจำนะครับ นี่ครับ จัดให้ได้หมดครับสองวาล์วสามวาล์วสี่วาล์วนะครับ เป็นเซตๆเลยนะครับอันนี้หัวมิกกี้เมาส์ <laughs> แคมสองแคมแคมคู่ครับ แคมใหญ่นะครับ ก็สนใจส่งมาได้นะครับ รับทำทุกรุ่นทุกชนิดนะครับผมทั้งอะไหล่ทั้งรถ ติดต่อได้ครับเบอร์โทรในเพจโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีเลยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ